อ้าวตายเหรอโอ้ อ้าว อ้าว no มาครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ Shrimp Game คล้ายๆกับ Squid Game นะครับวันนี้ผมจะมาเข้าแข่งขันที่ map นี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยไปแข่ง Squid Game มาแล้วนะครับภาคแรกแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็น Shrimp Game นะครับทุกคนเป็นเหมือนกุ้งหรือกุ้งฝอยใช่ไหมมาเดี๋ยววันนี้ลุยเลยมาครับทุกคน ตอนนี้ผมเข้ามาที่ Shrimp Game แล้วเราเป็น number หนึ่งห้าแปดเอ้ยหนึ่งแปดห้า <laughs> map นี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคือผมชอบภาคไงทุกคนมันมีใครเปิดไมค์พูดหรือเปล่าวะ ไม่มีใครเปิดไมค์พูดเลยเหรอ มาครับทุกคนรอบหนึ่งแข่งห้าสิบคน วันนี้ผู้แข่งขันนายคาโตะจะต้องผ่านแข่งขัน หลายๆรอบ ใครเปิดเพลงวะ <laughs> ใครเปิดเพลงอ่ะเอาล่ะครับทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นการให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งแปดห้านายคาโตะกันด้วยนะครับ
I'm pay this game before.
I play this game <laughs> เฮ้ยน้อง อย่างรู้อ่ะคนดูใครเปิดเพลงไม่รู้ มา เฮ้ยตอนนี้เหมือนว่าเราจะเข้ามาที่รอบหนึ่งหรือเปล่าเอ๊ะ ทำไมเราเปลี่ยน number เป็นสามหนึ่งสองใครเปิดเพลงมา no <laughs> ไม่ได้ ใครเปิดเพลง โอ้ <laughs> โคตรวุ่นวายใครเปิดเพลงก็ไม่รู้ทุกคน เอาล่ะ นี่มีคนเปิดเพลงแล้วคนเนี้ย ผมต้องมิวเขาหรือเปล่าผมมิวเขาก่อน <laughs> มิวเลยเรียบร้อย <laughs> เอาล่ะ มีมีภาษาไทยป่ะทุกคน มีมีมี โอ้เปิดประตูมาแล้วทุกคนโคตรสวย ดูทำแมปโคตรดี มาล่ะรอบแรกนะครับน้องโกโกว่าไม่ใช่เขาน้องชื่อว่าน้องอะไรนะ <laughs> เล่นใหม่หลายรอบลืมอีกแล้ว มาล่ะ
Everyone! Everybody, you need to pay attention!
โอเคโอเค I'm ready bro หมายเลขสามหนึ่งสอง I'm ready bro
I'm gonna tell you something and you gotta listen close. This isn't
กินลายทุกคนวิ่งวิ่ง อ๋อตายเหรออ๋อล้มไม่ได้ตายเอาลุกดิ ตายไหม วิ่ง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  ทุกคนอะ
Everyone!
ทุกคนหยุด
Everybody, you need to pay
นิ่งไว้
Hey!
วิ่งทุกคนวิ่ง เอ้าไอ้เหี้ยใครผลักวะ
I'm gonna tell you something and you gotta listen close. This isn't just a game, it's more than that.
Red light ทุกคน red light ให้หยุด red light นิ่งไว้ ผมเล่นเกมนี้มาก่อน เอาแล้วผมหยุดตั้งนานยังไม่ red light เลย นิ่งไว้ โอเคผ่านแล้วทุกคนสวย easy ทุกคน มันผลักยังไงวะ โอ้โหใครโดนกระหน่ำบึมบ้ามบึมบ้ามตรงนั้นวะน่ะ <laughs> มีคนโดนกระหน่ำด้วย อุ้ยเพลงใครเปิดเพลงวะมาล่ะครับทุกคนตอนนี้เข้ามาที่รอบที่สอง ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็น แมปอะไร เราต้องแข่งขันอะไรก็ไม่รู้ จำนวนผู้เล่นตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด คนนะครับรางวัลเงินสด เจ็ดแสน บาท มาล่ะทุกคนนับเวลาถอยหลัง เรียบร้อยเข้าสู่การเอาตัวรอดรอบที่สอง มา โอเค เราต้องสุ่มวัดดวงทุกคนเราต้องได้แบบน้ำตาลง่ายๆสาม สอง หนึ่ง โอ้ <laughs> รูปล่ม no โอเคเตรียมพร้อมคัตโตะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมถือน้ำตาลถือน้ำตาล ผมถือน้ำตาลแป๊บ เอาเริ่มจากตรงไหนดี อ๋อ โอ้ ยากว่ะ ลูกโลภมากทุกคนเรามีเวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ใช่ปะวะทุกคน ยากละ เลียน้ำตาลก่อน ให้มันแบบนิ่มๆจะได้เจาะง่าย Let's go. โอ้ อ้า No! Don't shoot bro. โอเค อู้น้ำตาลจะแตก โอเค น้ำตาลเริ่มนิ่มแล้วเริ่มละลายแล้วทุกคนมา ผมเคยแข่งขันมาก่อน ผมทำได้ ยี่สิบแปดวิ ว้า โอเค ผมยังมีชีวิตรอดอยู่ ผมยังไม่ตาย ผู้เล่นสามหนึ่งสองยังมีชีวิตรอดอยู่ เบคอนยังมีชีวิตรอดอยู่ ผมมีหวีน้ำผึ้งติดมือมา นี่ไง นั่นก็คือน้ำตาลที่ผมแต่แก่เมื่อกี้ ใครเปิดเพลงแล้วโคตรกระหน่ำทุกคนใครเปิดเพลงรู้กระหน่ำจัด กระหน่ำจัด โอ้ยตอนนี้เงินรางวัลสะสมหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับทุกคนจำนวนผู้เล่นเหลือแค่ยี่สิบคนเท่านั้นเอง มาละ คัตโตะไหวด่านอีกด่านต่อไป อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเราอ๋อสามารถซื้อได้ด้วย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันคัตโตะด้วยนะ อู้ผมโคตรลุ้นอ่ะอู้รอบนี้คือรอบอะไร เหมือนว่าจะเลือกเข้าห้องป่ะทุกคนใช่ไหม No เฮ้
둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
อ่ะ
손뼉을 치면서
นี่
노래를 부르며
อ่ะ
랄라랄라 즐겁게 춤추자.
สามสองหนึ่งไป เข้าห้องทุกคน เข้ามาเข้ามา รอดหรือเปล่า เรามีแค่สองคนนะเขาให้เขากี่คน ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราเข้าสองคน รอดหรือเปล่า No ทุกคนรอดหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่แค่สองคนเขาให้เข้าสามคนหรือเปล่าวะ ตอนนี้มีเสียงปืนด้านนอก ผมรอดไหม อุ้ยผมยังรอดอยู่ โอเค ผู้เข้าแข่งขันคัตโตยังรอดอยู่นะครับตอนนี้
둥글게 둥글게
เอ๊ะจูกระตูเกดา
빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
No โอเคเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกันทุกคน Yes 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 ผมรอด ผมรอด ว้า วิ่งหาแทบตายเกือบไม่รอด No โอเค โอ้โหใครเปิดบูโน่มา
둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
เร็ว go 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 bro go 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 Oh my god ทุกคนเข้าได้แค่คนเดียว No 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 Oh my god Oh my god ผมรอด Oh my god เข้าได้แค่คนเดียว อย่า มาดิ Oh my god ผมรอด <laughs> ดีใจดีใจ ปรบมือให้ครับโตครับทุกคน เออ เย้ เย้ เย้เดินแอคมาเลยครับเดินแอคมาเลย เย้ สนุกว่ะทุกคน อันนี้คือด่านอะไรอ่ะโอ้โหด่านกระจกทุกคนโคตรยาก เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง ซ้ายสองขวาสองไหมทุกคน ซ้ายสองขวาสองปะ ตอนนี้เรามีเวลาแค่ประมาณสี่นาทีนะครับทุกคนในการผ่านกระจกนี้ไปให้ได้ สี่นาทีในการผ่านกระจกนี้ไปให้ได้ เรียบร้อย น่าจะซ้ายสองขวาสองนะครับผมเดา ซ้ายสองขวาสองแน่ๆทุกคนทุกคนคิดว่างั้นปะ โอ้โหไม่ใช่ว่ะทุกคน หรือว่าซ้ายสามขวาสามโอ้โหซ้ายหมดเลยทุกคนรู้สึกว่าอย่างนั้น รู้สึกว่าซ้ายหมด เฮ้ย ซ้ายสี่ขวาสี่หรือเปล่าทุกคน ตอนนี้ซ้ายสี่ขวาสี่หรือเปล่า ซ้ายสี่ขวาสี่หรือเปล่าเราเหลือเวลาแค่สองนาทีนะครับ ยากว่ะทุกคน ไม่สามารถที่จะแบบว่าคาดเดาได้นะครับ เรียบร้อย โอเค ยากว่ะทุกคนตอนนี้เหลือแค่สองคนน่ะ โอ้ย bro I'm come home ทุกคนคำนวณก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ซ้ายว่างเยอะมากเลยขวาร้ายซ้ายดี ผมเลือกซ้ายไป yes โอ้ <laughs> no เยอะผมได้เงินรางวัล ว้า โอ้สามล้านแปดแสนนะครับ ผมได้เงินรางวัลทั้งหมดสามล้านแปดแสนบาทในการลงแข่งครั้งนี้ โอ้ my god เอาละครับทุกคนและแล้วผมก็ชนะการแข่งขันรอบที่แล้วไปนะครับ ได้เงินรางวัลมาทั้งหมดโคตรเยอะ ว้า ยังไงก็ชอบกันไหมครับทุกคนคล้ายๆกับ Squid Game จริงๆก็น่าจะ Squid Game แต่ว่าตั้งชื่อแบบชื่อใหม่หรือเปล่า หรือว่าแบบอาจแบบเปลี่ยนรูปแบบเกมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูซีรีส์ขนาดนั้นนะอาจจะไม่รู้นะครับทุกคน ชอบไหมครับทุกคน ถ้าเกิดชอบก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ทำเกี่ยวกับ Squid Game อีกบอกได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาทำอีกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้คัตโตด้วยนะครับ รวมถึงกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ